เลยเอาบทนี้แหละชอบนะไม่รู้ว่าโยมที่นี่เขาเคยฟังกันหรือเปล่าพรลา นะ <coughs> เมื่อกี้ก็มีเจ้าภาพมาติดยามเยอะเลยนะ อ่ะ พอที่จะให้พรโยมได้อยู่นะ ให้มีเงินทองในแค่ในแค่งงเล็กงงเล็กนะให้มีเงินทอง เป็นเศรษฐีถูกลอตเตอรี่รวยหลายหลายล้านนะคนใช้มีหลายคนนะบุญดลนะบันดาลรถยนต์ในยวดยานสำราญอุรา มีเรือนหลายหลัง ตั้งเป็นตึก รวยพิลึกสมนึกสมหน้า เพื่อนบ้านนับถือขึ้นชื่อลือชาเรียกคุณนายคุณนา เพราะว่าร่ำรวยเนขอฝากชื่อ และฝากน้ำเพื่อโยมจะชอบฉันชื่อพระก๊อก นะคุณโยมจ้าอยู่วัดบ้านขลู่เขาหลวงนี่ละว่าฝากไว้ด้วยนะคราวหน้าเจอกันนะวันนี้ เวลา การละก็หลาย โมงเกินก่อนจะนลา เดินในกลับไปปันเนจะถอนจงน้อม คำนับ มารับเอาพรในก็จากพระเทศเสียก่อนเป็นพรสี ประการนว่าอายุแทง ให้แค่ว่าร้อยจะมากหรือน้อยต่ำกว่านั้นลาวันนะเนชวี ให้มีสีสันผุดเนพองผิวพรรณเนดึงจันเพ็ญนังส่วนสุขะเนก็ขอให้โยมตุขี นังสุข ทวีเนอย่าวายเว้นให้สุขดีเนและสีเด่น ให้สุขระเซนเนกงกเนกงกเนกเนกงกเนกงกเนกเนกเน ดังดวงดาวนังอิทที่ตังนวโอปัมทีตังเนให้สมดังดังที่รูปอวยพ รนะให้ออกจากอกดับโลกคลายร้อนเมื่อหยุดนะพิมพ์แลพรลดคำพี อะโนวสารเป็นการสิ้นสุดก็ย่อหน้าสมมุติว่าหยุดแลกันเท่านี้ไม่แลเอินต่อก็จะได้พอกันเสียที ก็ให้ คุณโยมที่มาฟังเทศในวันนี้ รวมถึงพี่เอื้อยนะโยมเอื้อยผู้ใจดีเมื่อคืนนะนอนหนาวมา2 คืนแล้วเสร็จแล้วเมื่อวานนี้จะไปซื้อผ้าห่มนะโยมเอื้อยเขารู้นะว่าจะไปซื้อผ้าห่มเขาบอกไม่ต้องซื้อก็เลยถวายพัดลมมาผืนหนึ่งนะอนุโมทนากับโยมเขาด้วยนะ ที่มาฟังเทศในวันนี้ จงร่ำรวยรวยรวยโชคดีเป็นเศรษฐี กันหมดในทุกคน นะ แล คำหนึ่งคำใด วาจาหนึ่งวาจาใดกิริยาหนึ่งกิริยาใดที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่สมควรแล้วไซ อาตมาภาพก็ขออภัยณที่นี้ก็คิดซะว่าเป็นพระลูกพระหลานนะทำผิดพลาดอะไรก็ให้อภัยกันนะก็การแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้เรื่องพระเวสสันดร สุวรรณสามอาตมาภาพดูนาฬิกาแล้วนะครบ1 ชั่วโมงพอดีก็ขอสมมุติยุติการแสดงพระธรรมเทศนาลงไว้เพียงตรงนี้ ว่า วังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ครับตั้งใจกรวดน้ำพร้อมกันนะครับ อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย อิมินา ปุญญกัมเมนะ อิมินา อุทิเสนะ ด้วยเดชะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างคัมภีร์ทศชาติชาดกและฟังพระธรรมเทศนา กันที่สามพระสุวรรณสามขอน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอจงทรงพระเจริญจงทรงพระเจริญจงทรงพระเจริญและขออุทิศบุญนี้ให้บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติกาทั้งหลายขอท่านได้รับส่วนบุญกุศล ผลบุญนี้ทุกประการเทอญ
ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะภิวาชนสีลิสนินจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา ธุครับต่อไปก็จะเรียนเชิญเจ้าภาพนะถวายจตุปัจจัยเพื่อที่จะรับกัณฑ์เทศน์นะครับ จะรับพรพระ
สัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัติ สัพพเวรมณีกันโต นิพุตโตจะตวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุ ภวะอภิวาทนาสิเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตาร ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
เดี๋ยวประเคนพุ่มเงินที่ร่วมปิดกัณฑ์เทศถวายวัดเกาะก่อนนะหนึ่ง สอง สามสาธุครับกัณฑ์ที่สามจบลงไปแล้วนะโยม ต่อไปถวายกัณฑ์เทศนะเดี๋ยวหลีกทางให้พระเข้ามาก่อนให้พระเต็มให้พระเข้ามา พระเต็มเอาพุ่มไปเลยไปรับเลยก็ได้ นะ พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะถวายกัณฑ์เทศนะ พระเฉลิมชัย โชติโก วัดบ้านขลู่นะ ขออภัย วัดบ้านขลู่ วัดอินทารามนะ